โอ้โดนครับ เหยื่อตกแล้วกัดเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นสายแก้คันสีส้ม เอ้า ไม่ใช่ปลาครับ กบฮะ ตัวนี้เป็นกบ นี่ฮะ กบกัดสายแก้คันฮะ <laughs> เอาแล้ว อุ้ย อะไรเนี่ย ทีแรกนึกว่าปลาครับ โอ้โห ฟุกจริงๆ เนี่ยฮะ สายแก้คันสีส้มครับ กับกบ กบกัดกบครับ เข้าไปหนึ่งตะขอนะฮะ สายแก้คันตกลงไป กัดพอดีนะฮะที่แรกคิดว่าปลา เนี่ยไซส์ก็ ผอมไปหน่อยฮะ ครับผม โอเคครับ สายแก้คันสีส้มครับ สุดยอดครับ